ทีมอ่ะไป
ถ้า
เอาอะไร
เราไหนจะเอา ขนมให้หนู
เอาอะไร จะกินอะไร
อยาก จะกินขนม
ทีมจะกินอะไรเอ็มเอ็มกับเลกินอะไรคะ
กินขนม
กินเลน่ะน้องจะกินเล พี่แม็กกินอะไร
นี่แป้งอะไรน่ะ
แป้งน้อง ทีมปาไปเอาเลเลยย่าเอาเลให้
ฮะ
ไปเอาเลป่ะ
เอาเลย เอาขนมให้หน่อย
อะไรน่ะทีม หนังกระติกเหรอ หนังกระติกเหรอคะไหนมาดูจิ อะไรอ๋อติ๊กเกอร์
คุณหมอ
อ๋อติ๊กเกอร์คุณหมอให้มาเหรอคะอ๋อ
ทำไป คุณหมอ
อืม
ได้ว่าไหนจะเอาให้อ่ะ อะไรจะเอา ให้
เอาอะไร เอ็ม แอนด์ เอ็ม เหรอ
ใช่
โอเค
เท่าไหร่